อื้อหือ
สวัสดีครับ
สุดยอด
เมื่อกี้นี้โอ้ยลูกโคตรหินเลยมันคือลูกอะไรบ้างครับคุณอา
เป็นเพลงของ
ของใครครับ
ซิดโมเลตนะครับ
ทุยครับเป็นของ
อ๋อ
bodyslam นะครับเพลงนี้อ๋อ
บอดี้สแลม
bodyslam นะครับ
เพลงเรือเล็กนะครับ เป็นท่อนโซโล่ของทุกชิ้นเลย
เบส เบสและกีตาร์
อ๋อใช่
ทุกชิ้นนั่นเนาะ
น้องๆบางคนยังยังถาม
ถามว่า
อ่าทางทางผมมาเยอะว่า
<laughs> พี่อาร์มกินข้าวยังครับ
ว่า เล่นยังไง
อ๋อ
ตัวไหนบ้าง
ใช่ครับ
เอาแบบเป๊ะๆเลยนะพี่อะไรอย่างงี้
เมื่อกี้นี้ถอดมาจากพี่ปิ๊ดเลยนะครับ
ก็ต้อง ไม่ไม่เหมือนเลย เหมือน
ไม่จริงๆเราก็คือเราก็แกะของเราเอง
มันคือใช่มันคือมันคือลูกเดียวของกีตาร์แหละ
ว่างๆจะพี่ปิ๊ดมาสอนลูกนี้ดีกว่านะ
ริฟ ริฟ
เออ
ริฟริฟริฟเดียวกับกีตาร์เลยเป็นตัวโน้ตตัวเดียวกับกีตาร์เลยก็คือจะเล่นเล่นเหมือนกันเลย
เอาเอาเอางี้ดีกว่าเรามาเริ่มกันดีกว่าครับโน้ตตัวแรกนี่คือตัวไหนครับ ของอันนี้มันเป็นโน้ตของของตอนโซโล่นะครับ
ใช่เริ่มที่ตัว B เลย
ครับ B
ถ้าไปช้าๆเลยสอนแบบเร็วๆนะไปช้าๆเลย อ่าเป็นตึง ตรงกลางนิ้วกว้างๆหน่อยอืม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  อืม
อันนี้คือ pattern แรก เราเราจะแบ่งแบ่งเป็นทั้งหมดสี่ pattern เอ๊ะ
หนึ่ง
pattern นะครับสี่ pattern ผมจบมาจากนอกนะครับ แถวเนี้ยแหละครับ
pattern ที่สอง pattern ที่สอง
pattern แรกก็คือเป็นเป็น pattern เรียก pattern B แล้วกันเนาะ
อ่า
อ่ะแล้วต่อไปเป็น pattern pattern อะไรครับคุณน้ำคือ
ต่อไปเป็นตัวนี้ ตัวตัวที่ C sharp C sharp อืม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 
สังเกตนะครับว่าโน้ตโน้ตมันจะได้การวางมือจะต่างจาก pattern B
คนละแบบกัน
เพราะว่าโน้ตโน้ตมันจะอยู่ในคีย์ครับ
ใช่
อันนี้ pattern ที่สองนะครับ pattern C sharp ต่อไปเป็น
สาม
อ่ะสามแล้วเหรอ
อ่าสามเลย
เมื่อกี้สองไง
ใช่อันนี้สาม
อ่า pattern นี้ก็ไม่เหมือน
อ่าสามละ
pattern เดิมอีกนะครับ
ไม่เหมือน
การวางนิ้วก็จะคล้ายๆกัน
ใช่ไม่เหมือนกันเลยสาม pattern สี่ pattern เนี้ยไม่เหมือน
ตอนนี้เป็นเป็น pattern pattern ที่สามละ
อ่าวันนี้ pattern สุดท้าย
สุดท้าย pattern จบจะยาวหน่อย
ใช่ครับ ใช่เป็นสามพยางค์
อ่ะว่าไป สามพยางค์ โต๊ะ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 
เริ่มที่ F sharp
ครับ
จะเล่นสายสายเปล่าตลอดเลย ตึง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  แต่จะเป็นสามพยางค์ก็จะเป็น เห็นไหม เราจะไปเน้นตัว เราจะไม่เน้นตัว E มากเราจะเน้นตัวเนี้ย เห็นไหม
เห็นครับ
จะไม่ต้องไปเน้นตัว E มาก
สามพยางค์นี้คือถ้าคนไม่ถนัดมันก็จะขัดความรู้สึกหน่อย เพราะว่าเหมือนกับว่าในห้องนึงมีมันมีสี่เราก็จะเล่นแค่สาม
ใช่
ถูกไหมเอ่ย
ใช่แล้ว
เออมันก็จะขัดขัดนิดนึง
จบแล้ว
จบละ
ง่ายๆอืมเล่นเล่นยาวๆช้าๆให้ดู
เอาเออเล่นเล่นยาวๆให้ดู
จบแล้วครับสวัสดีครับเอาเลย
อ่าเท่มากละครับ
อ่าคุณโรนเล่นได้ยังเนี่ย
โอ้พอตอนนี้กำลังฝึกให้คุณอาร์มสอนอยู่นะครับเนี่ย
เร็วมากเลยครับต้องฝึกต้องฝึกเยอะๆต้องฝึกเยอะๆนะครับแบบนี้ไม่ได้ครับ
โอ้โหเล่นบอร์ดด้วยโอ้โหเล่นบอร์ดด้วย
แบบนี้เล่นบอร์ด
คือมันนั่ง เล่นเร็วกว่านี้หน่อยนะครับตอนนี้ผมว่า
เป็นถ้าเป็นเพลงเนี่ยเร็วมาก
ผมก็ได้อาจารย์ดีครับได้แล้วครับ
ต้องฝึกเยอะๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีครับคุณอาร์ม bassza ครับ ครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับ วันนี้แค่นี้นะ
ครับผม
เออ มีอะไรพูดอีกวะ
ไม่มี
<laughs> บายบาย หัวเราะอะไรวะ
มันพร้อมกันว่าวะ
หัวเราะ เอาแปลก